แอบพกแอบใช้บุหรี่ไฟฟ้าตำรวจมาค้นเจอในตัวถูกจับกุม ทำยังไงไม่ต้องไปศาลสวัสดีครับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับในช่วงรู้ข่าวทันกฎหมายกับทนายอานนท์เชื้อสัตบงกช หลังจากเกิดกระแสนะฮะดาราสาวไต้หวันมีการถูกตำรวจตรวจค้นเจอบุหรี่ไฟฟ้าแล้วมีการรีดทรัพย์กันจนเกิดกระแสมีการตรวจสอบในเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าผิดกฎหมายจริงไหมตำรวจมีอำนาจปรับจริงไหม ซึ่งกลายเป็นช่องทางหากินนะฮะเกี่ยวกับเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยพอตำรวจไปเจอนักท่องเที่ยวมีการขอค้นกระเป๋าขอโบกแท็กซี่ขอตรวจ พอเจอปั๊บมีการบอกให้เรียกเงินเรียกทอง ในเรื่องนี้ถามว่ากรณีว่าเราถูกตำรวจค้นเจอจริงๆจับจริงๆเนี่ย ทำยังไงไม่ต้องไปศาลมันทำได้จริงเหรอ ในเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าเบื้องต้นเราต้องมาดูก่อนนะครับว่ามันเป็นสิ่งของต้องห้ามผิดกฎหมายจริงเหรอ ในเรื่องกฎหมายในเรื่องนี้นะฮะมีการกำหนดไว้ในประกาศกระทรวงพาณิชย์นะครับเรื่องกำหนดให้ปารากุและบุหรี่ไฟฟ้าเป็นสินค้าต้องห้ามไม่สามารถนำเข้าได้พ.ศ. 2557 ซึ่งมีการประกาศราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 2557 จึงมีผลทำให้บุหรี่ไฟฟ้าและปารากุต้องห้ามไม่ให้นำเข้า ทีนี้พรบศุลกากร 2560 ก็มีการกำหนดว่า ผู้ใดนำหรือส่งออกซึ่งสิ่งของไม่ได้ผ่านพิธีศุลกากรมีโทษจำคุก 10 ปีปรับ 4 เท่า และทีนี้มาตรา 246 ก็มีการกำหนดไว้อีกว่าผู้ใดช่วยซ่อนเร้นช่วยจำหน่ายช่วยพาเอาไปซื้อรับจำนำหรือรับไว้ด้วยประการใดๆซึ่งสิ่งของซึ่งตนรู้อยู่ว่ากระทำความผิดตามมาตรา 242 นะฮะต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปีปรับ 4 เท่าของราคาทรัพย์ นั่นก็หมายถึงว่ากรณีว่าสิ่งของซึ่งไม่สามารถนำเข้าในราชอาณาจักรได้นั่นก็คือไม่ผ่านพิธีศุลกากรแน่นอน จึงถือว่าบุหรี่ไฟฟ้าผู้ใดมีอยู่นะฮะจะถือว่ามีความผิดตามมาตรา 242 เป็นสิ่งของต้องห้ามไม่สามารถนำเข้าได้ นะฮะเมื่อนำเข้าไม่ได้แล้วคุณมีได้ยังไงนั่นก็คือมีโดยไม่ผ่านพิธีศุลกากร แต่ทีนี้ในส่วนของคนที่นำเข้ามันผิดชัดล่ะ แต่การที่เรานำเอามาใช้บอกให้กูสูบเองกูใช้เองกูเก็บเองมันมีความผิดด้วยเหรอหลายฝ่ายยังถกเถียงกันนะฮะตามมาตรา 246 ว่าถือว่าเป็นความผิดหรือไม่ แต่ในเรื่องนี้เคยมีคำตัดสินของศาลฎีกาปีที่แล้วนะฮะ กำหนดว่าในกรณีมีปาลากุเตาปาลากุไว้ในความครอบครองนะ ในเหตุการณ์บอกว่าเตาปารากุนะครับเป็นฎีกาที่ 1411/2564 เตาปารากุเป็นของคนรักเพื่อนจำเลยนำมาฝากไว้จำเลยไม่ได้ใช้นานแล้วเก็บไว้เฉยๆการกระทำของจำเลยย่อมเป็นการรับไว้ซึ่งเตาปารากุอันเป็นสินค้าต้องห้ามไม่สามารถนำเข้าในราชอาณาจักรได้ ตามประกาศของกระทรวงพาณิชย์ในข้อที่ 4 จำเลยจึงมีความผิดฐานช่วยจำหน่ายช่วยพาเอาไปหรือรับไว้โดยประการใดๆอันสิ่งของอันตนรู้อยู่ว่าต้องห้ามตามกฎหมาย นั่นก็คือกรณีว่าศาลฎีกามีคำวินิจฉัยมาแล้วว่าการมีเก็บไว้เตาปาลากุเป็นความผิดฐานรับไว้ด้วยประการใดๆซึ่งสิ่งของต้องห้าม นั่นก็หมายถึงว่าใครเจออยู่ที่ตัวต้องถือว่าเป็นผู้รับไว้อาจจะมีความผิดนะฮะตามฎีกาตรงนี้ซึ่งศาลเคยวินิจฉัยไว้แล้ว แต่ทีนี้บอกว่าเวลาโดนจับมันมีวิธีไหนบ้างที่บอกไม่ต้องไปศาลให้มันจบเลยปรับจบได้ไหม ไม่งั้นตำรวจจะนำมาเป็นเครื่องหากินค้นเจอไปค้นกระเป๋าค้นตัวค้นอะไรเขา จนกระทั่งถูกจับเรียกทรัพย์อย่างเงี้ย ในเรื่องพรบศุลกากร 2560 มันมีมาตราหนึ่งนะฮะที่กำหนดไว้ที่มาตรา 256 เขาเขียนไว้เลยว่าในกรณีความผิดตามพรบศุลกากรนะฮะ ตามมาตรา 256 นะครับ เขากำหนดไว้ว่า กรณีความผิดตามมาตรา 2 ภายใต้มาตรา 257 บรรดาความผิดตามพรบฉบับนี้ถ้าบุคคลนั้นยินยอมใช้ค่าปรับหรือได้ทำความตกลงหรือทำทันบน หรือให้ประกันตามที่อธิบดีเห็นสมควรแล้วอธิบดีจะสั่งงดการฟ้องร้องเสียก็ได้และให้ถือว่าคดีเลิกกันตามบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะฮะวรรคสองกรณีอธิบดีเห็นสมควรส่งฟ้องบุคคลใดตามพรบนี้ให้บันทึกเหตุผลในการส่งฟ้อง แต่ในส่วนมาตรา 257 จะกำหนดความผิดไว้ในส่วนของการกระทำที่เป็นการนำเข้านะครับถ้ากรณีว่าสินค้าที่ต้องห้าม มีจำนวนเงินสูงเกินกว่า 400,000 บาทก็อาจจะให้คณะกรรมการเปรียบเทียบทำการเปรียบเทียบนะฮะในส่วน มูลค่าสินค้าตามราคาที่กำหนดตรงนี้ นั่นก็หมายถึงว่า ตามพรบฉบับนี้นะครับ การมีบุหรี่ไฟฟ้าไว้ในครอบครองสามารถงดการฟ้องได้โดยคำสั่งอธิบดี แล้วต้องทำยังไง กรณีเราถูกจับนะฮะเรายอมเสียค่าเปรียบเทียบปรับนะฮะ การเปรียบเทียบปรับตามพรบนี้เขาจะมีบอกว่าเป็นตารางการเปรียบเทียบปรับนะฮะ ของพรบศุลกากรเขากำหนดอัตราเปรียบเทียบปรับของสินค้าแต่ละความผิดไปเลย ซึ่งในหมวดของมาตรา 246 ในข้อหาผู้ใดช่วยซ่อนเร้นช่วยจำหน่ายพาเอาไป เขาก็กำหนดอัตราค่าปรับไว้นะครับเกณฑ์เปรียบเทียบปรับงดการฟ้องกำหนดว่าให้ปรับ1เท่าของราคาของรวมค่าภาษีอากรกับอีก1เท่าของภาษีมูลค่าเพิ่มภาษีสรรพสามิตภาษีเพื่อมหาดไทยและภาษีอื่นถ้ามีและยกของกลางให้ตกเป็นของแผ่นดิน ตารางเปรียบเทียบเขาเขียนไว้เลย ดังนั้นกรณีว่าเราถูกจับเราต้องการที่จะงดการฟ้องเขาจะมีแบบฟอร์มให้เขาเรียกว่าเป็นแบบฟอร์มคำร้องขอให้เปรียบเทียบงดการฟ้องตามพระราชบัญญัติศุลกากร นะฮะจะเป็นแบบฟอร์มสำเร็จของศุลกากรเขาเลยซึ่งแบบฟอร์มตรงนี้เนี่ยเราสามารถไปขอได้ที่กรมศุลกากรหรือหน่วยงานเขตศุลกากร พูดง่ายๆก็คือกรณีเราถูกตำรวจค้นเจอในกระเป๋าค้นเจอในตัวถูกจับมา เมื่อไปถึงตำรวจนะฮะเราสามารถที่บอกว่าเฮ้ยผมขออนุญาตติดต่อหรือภายหลังจากมีการประกันตัวเราก็มีการติดต่อไปที่หน่วยงานศุลกากรไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานกลางซึ่งอยู่ในเขตกรุงเทพนะฮะจะอยู่แถวถนนสุนทรโกษา เขตคลองเตยหรือเราจะติดต่อที่สำนักงานศุลกากรพื้นที่ภาค 1 ถึงภาค 6 เพื่อขอแบบฟอร์มแล้วก็ยื่นคำร้องขอให้เปรียบเทียบการงดฟ้องคดี นะฮะการเปรียบเทียบเขาก็จะเปรียบเทียบตามตารางเปรียบเทียบเมื่อกี้ที่ผมบอกนะฮะก็ปรับ1เท่าของราคาสินค้ารวมอีก1เท่าของภาษีศุลกากรแล้วก็ลิฟ นะฮะลิฟในส่วนของสินค้าที่เขาตรวจเจอในครั้งนั้น ทีนี้ว่าถ้าเกิดว่ากรณีว่าเราเปรียบเทียบปรับแล้วเราก็นำคำสั่งของอธิบดีที่ให้งดการฟ้องมาส่งพนักงานสอบสวนก็ถือว่าคดีเลิกกัน เลิกกันยังไง ตามปวิอาญาเขาเรียกว่าเป็นคดีระงับไม่สามารถที่จะส่งฟ้องศาลได้ก็คือจบในชั้นพนักงานสอบสวนคดีอาญาเลิกกัน ศุลกากรคือผู้เสียหายนะฮะถ้ากรณีศุลกากรเขาบอกเขาไม่เอาเรื่องละตำรวจไม่มีอำนาจฟ้องต่อนะฮะคดีต้องระงับต้องจบลงตรงนั้นเลย นี่เป็นหน่วยงานหนึ่งนะฮะที่สามารถที่จะเสียค่าปรับแต่ไม่ใช่ตำรวจปรับเองนะฮะอย่าเข้าใจผิดเดี๋ยวจะกลายเป็นเหยื่อเขาอีกเราต้องปรับที่ศุลกากรเท่านั้นหรือหน่วยงานในสังกัดศุลกากรโดยเสนอไปที่อธิบดีเพื่อมีคำสั่งให้งดการฟ้อง โดยศุลกากรสามารถตรวจสอบ มีเบอร์โทรติดต่อได้ที่เบอร์ 026676000 หรือ 026677000 หรือติดต่อที่สายด่วน 1332 นะฮะสามารถที่จะติดต่อเพื่อยื่นคำร้องขอเปรียบเทียบการงดฟ้องคดีเป็นคำร้องเข้าไปแล้วก็นำคำสั่งอธิบดีที่ไม่ฟ้องมาส่งพนักงานสอบสวนเรื่องก็จบโดยไม่ต้องขึ้นศาล ทีนี้ทราบแล้วนะต่อไปถูกจับบุหรี่ไฟฟ้า คำพิพากษาศาลฎีกาก็มองว่ายังเป็นความผิดอยู่ แล้วในส่วนของการไม่อยากไปศาลรีบติดต่อที่ศุลกากร เพื่อยื่นคำร้องขอเปรียบเทียบและงดการฟ้องร้องคดีทันที ต่อไปไม่ต้องกลัวนะฮะถูกจับก็ไม่ต้องไปศาลเปรียบเทียบปรับก็จบ แต่มีเคสสาระความรู้ดีๆทนายอานนท์ก็จะแวะมาให้ความรู้กันเช่นเคย วันนี้คงขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ